สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dynatix ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้ทุกคนฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองได้ง่ายๆครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Neo Study ครับ อันดับแรกเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ครับ และ search คำว่า Neo Study หลังจากทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้ว ก็เข้าแอปกันเลย แอปพลิเคชันจะมีฟีเจอร์ให้ผู้ใช้งานสามารถทดสอบการเรียนกับแอปพลิเคชันได้ โดยการกดที่คำว่า Try Now ผู้ใช้งานสามารถเลือกบทเรียนที่สนใจได้ โดยลักษณะในการเรียนจะเป็นการเรียนแบบ Speech Recognition หรือการพูดกับโปรแกรมนั่นเอง นอกจากนี้แอปพลิเคชัน Neo Study ยังมีฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถทำการทดลองสอบ Placement Test หรือการสอบวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษได้อีกด้วย โดยการคลิกที่คำว่า Placement Test แอปพลิเคชันจะพาเราไปยังเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้ โดยการคลิกที่คำว่าดูวิดีโอ เมื่อผู้ใช้งานพร้อมแล้ว สามารถคลิกที่คำว่า Placement Test เพื่อเริ่มการทดสอบได้ ก่อนเริ่มการทดสอบจะมีวิดีโอแนะนำสำหรับการสอบ Placement Test และหลังจากทราบถึงขั้นตอนต่างๆแล้ว สามารถเริ่มการทดสอบได้เลย ขอให้โชคดีครับ